เพระราชดําหลัดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหัวข้อเศรษฐกิจที่ดีต้องระวังตามปกติคนเราชอบดูสถานการณ์ในทางดีที่เขาเรียกว่าเลงผลเลิศก็เห็นว่าประเทศไทยเหล่านี้ก้าวหน้าดีการเงินการอุตสาหกรรม การค้าดีมีกำไรอีกทางหนึ่งก็ต้องบอกว่าเรากำลังเสื่อมลงไปเป็นส่วนใหญ่ทฤษฎีว่าถ้ามีเงินเท่านั้นเท่านั้นมีการกู้เท่านั้นเท่านั้นหมายความว่าเศรษฐกิจกำลังก้าวหน้าแล้วก็ประเทศก็เจริญมีหวังว่าจะเป็นมหาอำนาจ ขอโทษเลยต้องเตือนเขาว่าจริงตัวเลขดีแต่ว่าถ้าเราไม่ระมัดระวังในความต้องการพื้นฐานของประชาชนนั้นไม่มีทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชพระราชดดำลัดเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนพรรษาณศาลาดุสิตดาลัย